สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอินตา ปรีติยานันท์ ชื่อเล่นชื่ออิน กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาปฐมวัยปีสองห้องหนึ่งค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับบุคลิกภาพที่ต้องพัฒนาตนเองนะคะ จะบอกว่าดิฉันนะคะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการเข้าสังคมนะคะ ไม่ชอบความวุ่นวายหรือว่าการเจอผู้คนเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพของดิฉันนะคะ ว่าในแต่ละช่วงนะคะ ดิฉันมีการพัฒนาตนเองอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาหาอะไรกินที่หน้ามอนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ร้านส้มตำรสเด็ดเจ็ดเมืองเลยนะคะ มากับเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเรานะคะ อันนี้คืออาหารที่เราสั่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงกว่านะคะ สาเหตุที่ตื่นเช้าในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีนัดฉีดวัคซีนเข็มสองนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันว่าที่ที่เราฉีดวัคซีนนั้นนะคะ จะมีคนเยอะแค่ไหนนะคะ หรือว่าจะวุ่นวายหรือเปล่านะคะ เราจะพาทุกคนไปดูกันนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันขอตัวไปอาบน้ำแล้วเราจะไปเจอกันในสถานที่ฉีดวัคซีนทีเดียวเลยนะคะ เราไปเจอกันค่ะ เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เราก็มาอยู่ที่องค์การ บริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เรามาฉีดวัคซีนนะคะ เราจะไปดูข้างในกันนะคะว่ามีคนเยอะขนาดไหนนะคะ เราจะถ่ายให้เป็นช่วงๆนะคะ
ด้านล่างขวามือก่อนเลยฮะอันดับแรกที่นั่งใหม่นะ อ่ะ การเชิญเลยครับ
เราก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับหอกันนะคะ จะบอกว่ารอนานแล้วก็คนเยอะน่าดูนะคะ ด้วยที่เราแบบต้องรับผิดชอบในสังคมนะคะ เราก็จำเป็นต้องฉีด ครบสองเข็มแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอตัวกลับหอก่อนนะคะ เราก็มาอยู่เจเจกับเพื่อนๆนะคะ จะบอกว่าคนเยอะมากนะคะ แล้วก็ร้อนมาก เรามาทำอะไรคะ
มาเดินตลาดค่ะ
ได้อะไรกินบ้างคะ
ว้าว
ได้ข้าวค่ะ วุ้นได้อะไรกินบ้างคะ
ก็ดาราเลย ฮะ
ได้อะไรกินบ้าง
ได้ข้าวกล่องค่ะ
ก็เดินเจเจเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับหอนะคะ แต่คนเยอะมากนะคะ แล้วก็ร้อนมากๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกๆคนไปหอเพื่อนเรานะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามีนัดกินกุ้งย่างกันในช่วงเย็นนะคะ เราก็จะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูบรรยากาศในช่วงที่เรากินนะคะ แล้วก็ไปดูว่าจะมีคนเยอะขนาดไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะไปเจอกันที่หอเพื่อนทีเดียวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าหอเพื่อนนะคะ เราก็จะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าจะมีอะไรกินบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กำลังย่างกุ้งกันนะคะ นี่นะคะ
เร็วๆไว้ทำอะไรก็เร็วๆพี่รออยู่
อะไรอยู่คะ